เพราะฉะนั้นวิธีการคือ
ปล่อยให้มันโฟลว์
คุณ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 คืองี้ ตามความรู้สึกผมเนี่ยปิดไปเลยแล้วก็ไอ้สะพานตรง ที่ปิดสะพานแม่น้ำเก่านี่แหละที่มันขึ้นอย่างเงี้ยไอ้เรื่องนิเวศวิทยาที่มันเกิดจากแม่น้ำลำคลองยังไม่เท่าไหร่มันก็มีอีกนะเรื่องเรื่องวิถีชีวิตของผู้คน คน เมืองเนี่ยเขาไปมาหาสู่กันระหว่างคนบางแก้วกับคน คนสาวชะโงกคุณจุกเชิงเนี่ย ไปไม่ได้เลยติดไอ้สะพานนี้แหละ เรือก็ไปไม่ได้มันตื้นใช่ไหมฮะ สมัยก่อนนี่จะมีเรือท่องเที่ยว เพื่อวิ่งจาก จากไปเมืองไปบางคล้าไปไปไหว้พระเจ็ดวัดไปเรือหลวงพ่อโสธรจะแห่ขบวนลงน้ำก็มาไม่ได้คือไปไม่ได้หมด มันต้องคืนสภาพแม่น้ำเดิมให้ให้มันเป็นเหมือนเดิม และหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกรมชลนี่แหละ ตัวดีนั่นแหละ นะ ทีนี้ ไอ้ไอ้ตอนนี้ก็พอมันถึงขั้นนี้ก็คงจะต้องมาดูว่า เอาทำยังไงให้มัน เสียหายน้อยที่สุดอย่างนายกชาลีว่าก็ ถ้าคิดว่าขั้นต้นเนี่ย ปิดตายไอ้เป็นหลีบานเนี่ยปิดมันเลยปิดมันร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยไม่ให้น้ำมันวิ่งแล้วให้มันวิ่งธรรมธรรมชาติของมันให้มันเกิดขึ้นมาแล้วต่อไปมันจะไม่ต้องมานั่งลอกกันใหม่ถ้าเราไม่งั้นเราเราต้องมานั่งลอกกันทุกปีก็ไม่มีประโยชน์อะไรตั้งงบขึ้นมาเสียหายไปนับไม่ถ้วนใช่ไหมเออแล้วก็คืนวิถีชีวิตของคนทั้งหมด
วิ่งสายเก่า
ให้มันเหมือนกับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีท่านประธานแล้วก็ท่านนายกอบจแล้วก็ท่านสสแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมร่วมประชุมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมปรัชญาสุนจิตนะครับ ตัวแทนจากโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางปะกงนะครับ แล้วก็ตัวแทนจากชลประทานนะครับ วันนี้มาเป็นได้รับมอบหมายมาเป็นตัวแทนนะครับอย่างที่ท่านประธานถามเมื่อกี้ว่าทางน้ำนี้เป็นทางน้ำของกรมชลประทานหรือไม่ก็เป็นทางน้ำประกาศมาตราห้าของกรมชลประทานครับ ก็คือ ทางน้ำเนี่ยถ้าประกาศมาตราห้าแล้วก็คือชลประทานสามารถ หลักๆชลประทานจะเป็นเรื่องของการระบายน้ำการบริหารจัดการน้ำนะครับ แล้วก็ส่วน อีกอีกหน่วยงานหนึ่งก็จะเป็นที่ที่คาบเกี่ยวกันก็มีกรมเจ้าท่านะครับ เจ้าท่าก็จะเป็นของร่องน้ำ ก็จะมีประเด็นเรื่องการบริหารจัดการก่อนครับ ที่ผมจะขอเล่าเรื่องเขื่อนว่า เขื่อนใช้การได้ไม่ได้อย่างนี้นะครับ ว่ามีประโยชน์อะไรกับพวกเรานะครับ งั้นผมจะเริ่มเลยอย่างนี้ดีกว่าครับ ในในในขั้นแรกเนี่ยอย่างที่ท่าน ทุกท่านเล่ามาทุกท่านเป็นคนพื้นที่หมดทุกคนอยู่แล้ว ทราบอยู่แล้วว่าก่อนที่จะมีเขื่อนเนี่ย แม่น้ำบางปะกงก็น้ำขึ้นน้ำลงน้ำเค็มปกติ ผมเองก็เพิ่งมาเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไรก็ก็ก็เอาเป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะครับ เขื่อนสร้างเพื่อ ป้องกันการลุกตัวของน้ำเค็มกักน้ำจืดไว้ใช้ด้านเหนือน้ำให้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นไจก้าก็แนวทางการออกแบบ คงจะเป็นว่าใช้เขื่อนตัวนี้ เป็นตัว operate น้ำที่จะมีเขื่อนเหนือน้ำขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นขุนด่าน นฤบดินทร์ หมายถึงว่าเขาสร้างตุ่มน้ำไว้ข้างบน โดยใช้เขื่อนตัวนี้เป็นก๊อกคอยปิดเปิดกักน้ำนะครับ แต่เขื่อนเรามาก่อนเขื่อนใหญ่เขื่อนทดน้ำอันนี้เขื่อนทดน้ำประตูน้ำเนี่ยมาก่อนเขื่อนใหญ่นะครับ ซึ่งเขื่อนใหญ่หลังๆเนี่ยตามมาทีหลังนะครับ ก็คือหลักการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ในช่วงของการ operate เริ่มแรกเนี่ยสนิทแล้วให้น้ำล้นกลับมา ทีนี้ตอนทำครั้งแรกเนี่ย ก็เกิดปัญหาเลยนะครับ ตอนน้ำ น้ำลงเราไม่อยากให้น้ำจืดออกไปทางทะเลเยอะเอาบานลง เกิดอะไรขึ้นน้ำในเมืองแห้ง พอน้ำแห้งเกิดอะไรขึ้นตลิ่งพังครับ ตลิ่งพังก็คือ ก็ก็ทุกคนก็คงรู้เพราะว่าเหมือนเหมือนฟองน้ำซับน้ำอ่ะตอนแรกไม่มีน้ำมีน้ำหนักทีนี้พอน้ำมันแห้งไปน้ำมันจะไหลออกจากฟองนั้นมันไหลออกไม่ทันตัวฟองน้ำมันก็ต้อง พังทลายลงมาใช่ครับ อันนั้นคือหลัก ครั้งแรกเลย ก็เกิดปัญหา ตลิ่งพังกรมก็ โดนร้อง นะครับ หลังจากนั้นทำยังไงก็ เปลี่ยนวิธีการ หลีบานเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ระดับน้ำ ตอนหลีเนี่ยให้ใกล้เคียงกับ ระดับน้ำเดิม ตอนที่ไม่มีเขื่อนมากที่สุด หมายความว่าหลีบานเนี่ย แต่เราก็ชะลอน้ำอยู่นะครับอย่างน้อย ให้มันมีประโยชน์ กับการชะลอน้ำไม่ให้มันลงเร็วแต่ว่าระดับน้ำเนี่ยเราต้องคีบไว้ ก่อนหน้านั้นมันจะมีข้อมูลว่าระดับน้ำแม่น้ำบางปะกงเดิมก่อนมีเขื่อนนี่เป็นเส้นหนึ่ง แล้วก็ พอ พอตอนปิดบานมาแรกเนี่ยมันจะเป็นเส้นหยักอย่างนี้เลย ระดับมันต่างกันเยอะ ทีนี้ปัจจุบันเนี้ยถ้าเรามาดูว่ามันจะเป็นแค่ เราก็จะหลีตามน้ำขึ้นน้ำลง ไม่ให้กระทบกับระดับน้ำ ไม่ให้กระทบกับ ระดับน้ำให้ใกล้เคียงกับระดับน้ำเดี๋ยวเพื่อไม่ให้กระทบการเสถียรภาพของตลิ่งนะครับตอนนี้เราทำอย่างนี้อยู่ ทีนี้ การหลีบานเนี่ย จะเริ่มทำ หลังจากหน้าฝนนะครับ ทำสองช่วงนะครับ หลีบานเนี่ยหลังจากหน้าฝนคือเดือนนี้แหละครับ เดือนนี้กำลังจะหลีบานแล้วเพราะว่าฝนหมดแล้ว แต่น้ำจืดด้านเหนือเนี่ยยังคงอยู่บนพื้นที่ เราหลักการก็คือไม่อยากให้น้ำจืดเนี่ย ไหลลงทะเลให้เร็ว ตอนน้ำลงเราจะเอาบานหลีลงแต่ไม่ได้ปิดสนิท อ่าเราไม่ได้เราจะตอนน้ำจะลงเนี่ย เราจะเริ่มเอาบานลงแล้ว แต่ไม่ได้ปิดสนิทนะครับ เพื่อชะลอน้ำจืดไม่ให้มันไหลลงทะเลเร็ว นะครับ ก็จะชะลอไป เนี่ย เพราะว่า มกราเราก็น้ำก็จะเริ่มเค็มแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีน้ำจืดมาเติมแล้ว มีแต่น้ำจากเขื่อน น้ำฝนไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ การทำของเขื่อนเนี่ย ทำอย่างนี้ อันนี้คือระยะแรก รีเพื่อไม่ให้น้ำจืด ลงทะเลเร็วนะครับ ระยะที่สอง ทำอะไร เมื่อน้ำจืดด้านบนใกล้จะหมด ใกล้จะหมดหมายความว่าประมาณ ความเค็มที่ ที่ชลประทานบ้านโพเนี่ยครับ ชมความเค็มที่ชลประทานบ้านโพเนี่ย เกินยี่สิบ กรัมต่อลิตรนะครับ น้ำทะเลเนี่ยสามสิบกรัมต่อลิตร ชลประทานบ้านโพผมวัดแล้วเกินยี่สิบแสดงว่านั่นนั่นบ่งบอกอะไรของเรา บ่งบอกว่าน้ำจืดเนี่ย จะหมดอยู่แล้ว ทำไงถ้าน้ำจืดหมดมันสู้น้ำเค็มไม่ได้เราก็กันน้ำเค็มสิ ระยะที่สองก็คือน้ำจะขึ้น เราจะหลีบานลง เพื่อไม่ให้น้ำเค็มมันเข้าไปเยอะ ตอนน้ำกำลังจะขึ้นนะครับ อันนี้คือระยะที่สองคือไม่ได้อับกันน้ำจืดแล้วอันนี้กันน้ำเค็มแล้ว ตอนน้ำจะขึ้น เราจะเอาบานลงเพื่อไม่ให้น้ำเค็มมันขึ้นไปเพราะว่า ถ้าเราไม่หลีบานเนี่ย น้ำเค็มไปถึง ปราจีนบุรีโรงพยาบาลโรงพยาบาลอภัยภูเบศร ที่เขาสูบน้ำประปาผลิต เราทำอย่างเงี้ยเรายืดระยะเวลา ที่ น้ำ สถานีผลิตน้ำประปาที่ ให้เขาสูบน้ำได้อีกเป็นประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ อันนี้ที่เราทำอยู่ ช่วยชะลอความเค็มไม่ให้ลุกล้ำไปจนถึงปราจีนบุรีนะครับ เราทำแบบนี้ ปัจจุบันนี้ทำแบบนี้นะครับทำมาตลอด นะครับก็คือซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับการบริหารการการทำแบบนี้มันไม่ได้มีแต่ว่าน้ำไซโฟมันก็มาจากเขื่อนไม่ว่าจะเป็นขุนด่านเขื่อนใหญ่ๆด้านบน การทำงานต้องประสานกัน บางปีเขื่อนไม่มีน้ำบางปีนะครับ ตอนนั้นบ้านเราน้ำจะเค็มเร็วแล้ว อ่า นี่นี่ นี่คือวิธีการที่ทำอยู่ปัจจุบันเลยนะครับ ในการบริหารเขื่อน นะครับหลีบานสองรอบรอบแรกเนี่ยการน้ำจืด ไม่ให้ลงทะเลเร็วตอนหลังหน้าฝนนะครับพอหลังหน้าฝนเดือนอ่าสัก มีกุมภามีนาเนี่ยน้ำน้ำจืดจะหมดน้ำเริ่มเค็มมากแล้ว เปลี่ยนใหม่ ตอนน้ำขึ้นเอาบานลงเลย ไม่ให้น้ำเค็มเข้าไปข้างบน นะครับ ตอนน้ำขึ้นเอาบานลง ตอนน้ำจะลงเราเปิดออกเลย เพราะว่าให้น้ำเค็มรีบ รีบออก อ่ะอันนี้เป็นการบริหารบานเขื่อนอย่างง่ายที่ ที่อธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือ เสร็จแล้วอ่ะ เกิดอะไรขึ้นก็คือ ก็ต้องยอมรับครับว่าการสร้างเขื่อนตรงนี้ มันเป็นทางตรง ตรงตำบลจุกเชอตรงวัด ตรงนี้เป็นตัวยูอย่างที่เราเห็นนะครับ น้ำเนี่ย ตรงนี้กระแสน้ำไหลเร็วกว่าอยู่แล้ว ตรงนั้น ค่อนข้างไหลช้านะครับ ก็มันก็สะสม มาหลายปีที่ที่ขุดลอกใหญ่ที่สุดก็น่าจะเป็นตอนที่มีเรือดูดมานะครับ ถามว่า ตอนขุดลอกแล้วทำไมไปแปะด้านข้างปัญหาของเรามีข้อจำกัดอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆพวกเราก็ทุกคนผมก็อยากขุดลอกคิดว่าทุกคนก็คงอยากขุดลอกให้มันยั่งยืน ดินบ้านเราเป็นดินอ่อน ขุดลึก ด้านข้างก็ไหลมาตรงกลาง ไหลมาหมดนะครับ อีกอย่างปัญหา ใหญ่ๆเลยก็คือข้อจำกัดใหญ่ๆเลยก็คือเรื่องที่ทิ้งดินมูลดิน ปริมาณมูลดินเนี่ย ถ้าคิดแค่ขอรูปตรงตัวยูก็ได้ครับ มูลดินประมาณสักสามแสนลูกบาศก์เมตร สามแสนลูกบาศก์เมตรเนี่ยจริงๆความร่วมมือพวกเรา ถ้ามีที่ ที่ไหนที่พอจะทิ้งมูลดินพวกนี้ได้ ผมว่าการขุดลอกพวกเราก็น่าจะเดินต่อไปได้ หรือหน่วยงานที่เข้ามาดำเนินการก็น่าจะดำเนินการต่อไปได้ เพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินเปียก ดินเปียก การดำเนินการตอนนั้นน่าจะเลอะเปื้อนเปื้อนไปหมด ผมก็บอกว่าอ่ะงั้นดูดแล้วก็ทำคันไว้ตรงข้าง เพราะเราไม่มีที่ทิ้งดิน ปั้นคันไว้ข้างๆ ข้างแม่น้ำเพราะว่าเราดูดเฉพาะร่องตรงกลาง สักยี่สิบเมตร ให้เพื่อให้สัญจรได้ แต่เราไม่ได้ขุดทางหน้าตัดลำน้ำนะครับ เพราะว่าการดำเนินการค่อนข้างเป็นไปได้ยาก เพราะว่าที่ทิ้งดินไม่มีด้วยนะครับ ตอนนั้นจึงจึงเป็นเหตุว่าทำไมต้องมาแปะข้างๆไว้ แล้วดินมันเป็นดินเหลวมันแปะสูงไม่ได้ เราทำคันได้ประมาณเมตร เมตรห้าสิบ นะครับ ดูดตรงกลางเพื่อให้ เพื่อให้มีร่องน้ำสัญจรนะครับ แต่มันก็ไม่ยั่งยืนก็ต้องยอมรับ
การ overlay บานไม่ว่าจะช่วงน้ำเค็มรุกกับทางชะลอน้ำจืดลงสู่อ่าวไทย ผมเคยเสนอทางชลประทานว่าลำน้ำเพื่อให้ระดับน้ำข้างบนข้างล่างไม่แตกต่างกันควรจะไหลทางด้านฉุกเฉิน ใช่ไหมครับอย่าปล่อยให้ไหลทางตรง ต้อง overlay แล้วให้มันผลักให้มันไหลน้ำทิ้งสู่ทะเลเนี่ยทางด้านด้านฉุกเฉินมันก็สามารถที่จะลดในเรื่องของปริมาณตะกอนได้ นะครับอันนี้คือหลักการ ไม่ว่าน้ำขึ้นน้ำลงถ้าวิถีการมันเป็นอย่างเงี้ยโอกาสที่แม่น้ำเก่าจะตื้นไม่มีทาง นะครับในในความรู้สึกของผมแล้วก็คิดว่ามัน เป็นไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยไม่ใช่ว่าความไม่ใช่ว่าความน่าจะเป็นมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับตรงนี้ ตราบใดถ้าทางชลประทาน overrate bund แล้วให้น้ำไหล flow ตรงแม่ตรงที่เดิม ตรงนี้ก็จะเจอปัญหาตลอดเวลานะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าทางชลประทานคิดว่าการ overrate bund แล้วสามารถชะลอน้ำเค็มที่ขึ้นไปสู่ปราจีนนครนายกได้ช้าลงควรจะหาวิธีที่ทำให้น้ำไปขยับทางด้านดูเจอแม้แต่จะไม่ขุดลอกนำน้ำก็จะลึกลงไปโดยอัตโนมัติ อันนี้คือหลักการเป็นหลักการธรรมชาตินะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นวิธีเดียวที่ประหยัดงบประมาณและได้ผลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะปล่อยปริมาณน้ำลงไม่ว่าจะลงหรือขึ้นขอให้น้ำไปขยับทางด้านแม่น้ำเก่า อันนี้คือหลักการไม่ต้องเสียงบประมาณด้วยนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าลำน้ำหน้าวัดดูเชิญเราจากที่ความลึกอยู่ที่สิบแปดเมตรตอนนี้เหลือเมตรเดียวหน้าบ้านผมเหลือเมตรเดียวนะครับแล้วก็ในส่วนที่ทางด้านอบจนี่ก็เป็นสันดอนหมดกรงบ้านผมที่ยังเหลือเพราะยังมีแรงน้ำจากประตูที่พุ่งไปอยู่ตรงหน้าวัดดูเชิญเหลือเมตรเดียวนะครับตอนนี้เหลือเมตรเดียวนะครับก็ ทางชลประทานเนี่ยผมเคยเสนอประเด็นนี้ให้ทางชลประทานว่าการ overrate ควรจะให้น้ำปริมาณน้ำที่ปล่อยลงหรือขึ้นเนี่ยให้มันไหลๆทางด้านสุกเชอเสียตรงนี้เป็นเป็นวิธีการที่ทำได้ผมว่าไม่จุดไม่ไม่เกินความสามารถของทางชลประทานถ้าหน่วยงานที่เข้าไปรับผิดชอบแล้ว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 ช่วยกันคิดนะครับตรงนี้การที่จะทำให้ปริมาณน้ำด้านบนกับด้านล่างไม่ให้มีผลกระทบต่อการพังทลายของตลิ่งผมคิดว่าทำได้นะครับ
ที่ผมบอกว่า เหนือลำน้ำขึ้นไปมันจะจืดทั้งปี เพราะฉะนั้น เราจะไม่พบต้นจากในลำน้ำนี้อีกต่อไปเพราะมันจะอยู่ไม่ได้ ต้นจากมันอยู่ น้ำจืดไม่ได้เลย นะต้นลำพงลำพูอยู่ไม่ได้อันนั้นมันเรื่องใหญ่มากเป็นระบบนิเวศ ซึ่งสัตว์น้ำทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นกุ้งจะเป็นปลาทั้งหลายเนี่ยมันวิถีชีวิตมันขึ้นมันลงตามแม่น้ำเนี่ย ไปไปปิดมันซะเนี่ย ทีนี้ไอ้ไอ้ไอ้ชะลอบานทั้งหลายหลีบานเนี่ยผมมีความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องแก้เกี้ยวกันไปทำไปทำทำทำไปให้เห็นว่า ไอ้เขื่อนนี้มันยังมีประโยชน์อยู่แหละ นะ แล้วเราคนแปดริ้วด้วยกันเนี่ย ความเป็นอยู่ผู้คนมันเป็นเรื่องสำคัญนะ เพราะฉะนั้น ผมก็สรุปว่าเรา เรามาประชุมกันในวันนี้เนี่ย โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลายโดยมีทางจังหวัดเป็นประธานงานนี้ต้องให้ต้องต้องระดับจังหวัด ส่วนท้องถิ่นก็มีทั้งอบจมีทั้งอบตแล้วก็หน่วยงานองค์กรปกครองท้องถิ่นจริงๆมันกระทบหมดทุกองค์กรนะไม่ใช่แค่สุกเชออย่างเดียวนะ มันกระทบกันหมดแหละเพราะว่าลำน้ำบางปะกงเป็นลำน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ที่ ถ้าเกิดมันสำเร็จอย่างที่ว่าเนี่ยมันกระทบหมดเลย วิถีชีวิตคนเดินทางหาสู่กันไม่ได้เนี่ยบ้านกำนันแก้ที่จะมาจุกเชอมาไม่ได้นะครับขับเรือมาไม่ได้ต้องต้องเดินมามาพูดกันเรื่องขุดลอกคูคลอง ทุกปี มัน มันไร้เหตุผลสิ้นดีที่ต้องมาทำแบบนี้ ความผิดต้องลงโทษกรมชลประทานก่อนแล้วพอต้องมามานั่งมานั่งหลีบานอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งไม่มีประโยชน์อะไรกับกับเราเลย ถ้ามันปล่อยไปตามธรรมชาติเนี่ย ถ้าไม่มีเขื่อนนี้เรามานั่งนึกย้อนไปนะ ถ้าไม่มีเขื่อนนี้เกิดขึ้น ใช้วิถีชีวิตธรรมชาติของมันไปเนี่ย มันก็อยู่ของมันได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องมากักน้ำจืด แล้วก็ทุกวันนี้ก็กักไม่ได้ เพียงแต่ชะลอมันไว้แค่นั้นแหละ แล้วไอ้ที่บอกว่า ทำให้น้ำประปาใช้ได้เพิ่มขึ้นอีกสองเดือน ผมว่าไม่จริง ไม่น่าจะจริง ชะลอไม่ได้ขนาดนั้นหรอก แล้วก็ไม่ไม่ ถ้าได้ขนาดนั้นจริงกับกับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันต่างมันต่างกันลิบลับ เพราะฉะนั้น ทางที่ดี ถมมันซะ ไอ้ไอ้ไอ้แม่น้ำปลอมเนี่ย เออแล้วให้เป็นแม่น้ำจริงอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าการถมมันมันยุ่งวุ่นวายมากก็ ก็ปิดมันซะไม่ต้องไปหลีเลยอะไรมันหรอก อย่างอย่างนายกชาลีมีความเห็นว่ามันไม่ มันไม่ควรจะไปหลีด้วยครับ ปิดไปเลยแล้วให้น้ำมันไหลปกติมาถ้าสู่แม่น้ำเดิมนั่นแหละ ผมก็คิดว่าถ้าปิดมันก็พอได้อยู่ เพราะเขื่อนนี้มันยังมีประโยชน์อยู่ตรงไหนรู้เปล่าอย่างที่บอกอะ มันคือยังมีที่ดินให้เรามาทำเป็นสถานที่ราชการ เอ่อ หน่วยงานตำรวจ อบจก็ได้อานิสงส์นะ เอ่อสถานตอนมีอะไรขึ้นมาตอนนี้สถานีสำนักงานขนส่งจังหวัดก็ตั้งอยู่เอออย่างนี้มันมีประโยชน์ตรงนี้ อย่างอื่นมันล้มเหลวหมด มันไม่ต้องมานั่งรีเลยหรอก ไม่รู้ชาลีว่าไง ถ้าไม่รีอย่างที่นายกชาลีว่าเนี่ย น้ำมันก็ไปโฟลว์อยู่ที่
ที่เดิม
ที่ที่ที่แม่น้ำเก่าใช่ไหมแล้วมานั่งรีมันก็ไม่ไปอยู่ดีอ่ะ ก็เดี๋ยวก็ก็ตื้นเขินอยู่ดี มันตื้นเขินมันมันเรื่องใหญ่นี่ ใช่ไหม เพราะไอ้แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำเก่าก็ปิดเป็นเป็นทะเลสาบไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ได้มันต้องรู้ว่าท่านรองผู้ว่า
ทางรัฐบาลเนี่ยได้จัด งบประมาณประมาณก้อนหนึ่ง ที่ศึกษาผลกระทบของลุ่มน้ำบางปะกงโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่จุกเชอบางแก้วสาวชะโงกก้อนหนึ่งที่ศึกษาถึงผลกระทบเนี่ย เอ่อคิดว่าจำนวน พอสมควรนะครับที่แต่ข้อเท็จจริงยังไงเนี่ยแต่รู้ว่าค่อนข้างจะแน่นอนนะครับว่าศึกษาถึงผลกระทบเนี่ยอยากให้ทางท่านสสช่วยติดตามตรงนี้ว่าถ้ามันมีผลกระทบจริงควรจะการศึกษาข้อมูลตรงนี้แต่เขาได้ทราบข่าวว่ามีงบมาก้อนหนึ่งเพื่อศึกษาถึงผลกระทบตรงนี้นะครับนะครับก็ฝากทางท่านสสด้วยนะครับตรงนี้ว่าจริงไม่จริงผมไม่แน่ใจแต่ได้ ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับว่ามีเงินมาก้อนหนึ่งที่ศึกษาผลกระทบตรงนี้นะครับส่วนในเรื่องของ การรีบานแล้วมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์มันขึ้นอยู่ปริมาณน้ำเขื่อนต่างๆที่อยู่ด้านบน ถ้าเขื่อนปล่อยน้ำจืดซึ่งมีปริมาณน้ำฝนเยอะๆปล่อยลงมาเราสามารถทำได้ในเรื่องของการชะลอ แต่ถ้าปีไหนที่มีปริมาณน้ำฝนน้อยๆไม่มีทางแล้วครับ เพราะไม่มีน้ำจืดที่ลงมานะครับตรงนี้ขึ้นอยู่ปริมาณของเขื่อนที่ปล่อยน้ำที่เขื่อนใหญ่ปล่อยลงมาด้วยนะครับตรงนี้ขึ้นอยู่แต่ละปีไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับขอบขอบคุณมาก
อย่างที่ท่านบอกว่ามีงบมาส่วนหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ทางจังหวัดเองก็ไม่ทราบว่ามีเรื่องของการศึกษาผลกระทบนะคะ ยังยังไม่เห็นยังไม่เห็นประเด็นนี้นะคะ มันอาจจะต้องมีแผนระยะสั้นนะคะ ว่าเอาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในเรื่องของดินตะกอนที่ที่ที่มันลุกล้ำ มันก็คงไม่ต่างจากเรื่องของประเด็นที่ต้องมีการขุดลอก แต่ว่าเราจะไม่ขุดลอกทุกปี ถูกต้องไหมคะ มันขุดลอกแล้วทำยังไงให้แม่น้ำมันโฟลว์อย่างที่ทางท่านนายกอบจบอกว่าให้มันไปสู่วิถีชีวิตเดิมนะคะ เราคงไม่ต้องเสียเงินขุดลอกกันทุกปีว่าปล่อย ทีนี้ทางชลประทานเป็นทางน้ำของท่านถูกต้องไหมคะอ่า ท่านกับเจ้าท่านะคะ ไปศึกษาประเด็นนี้มาโจทย์ที่ให้จากตรงเวทีนี้สองประเด็นคือหนึ่ง แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าขุดลอกไปก่อน เพราะว่าตอนนี้มันตื้นเขิน อย่างที่สองก็คือว่าทำยังไงที่จะไม่ให้มีตะกอนมาตกอยู่ตรงนี้อีก ถ้ามันต้องเปลี่ยนทางแม่น้ำหรือปิดเขื่อนก็ก็ต้องดำเนินการ เดี๋ยวทั้งสองประเด็นนี้จะนำไปสู่คณะกรรมการลุ่มแม่น้ำบางปะกงค่ะ เราเรามีกรรมการลุ่มน้ำบางปะกงอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ทาง เอ่อสำนักงานจังหวัด ทำประเด็นนี้ไปนะคะ เอ่อทางกรมชลประทานคะ เอ่ออันนี้ต้องการคำตอบเร็วนะคะ เพราะว่าถ้าหลายเรื่องมันต้องใช้งบประมาณ แล้วในเรื่องของประเด็นงบประมาณ วันนี้เนี่ยยังทบทวนของปี เจ็ดสิบ อยู่นะคะ ถ้าท่านจะรีบดำเนินการเนี่ยท่านต้องรีบทำให้ประสานกับเจ้าท่านะคะ ในประเด็นเรื่องของการหนึ่งพิจารณาในเรื่องของว่าการขุดลอกเฉพาะหน้าก่อน สองในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของแม่น้ำที่จะไม่ให้นั่นผนวกไปกับเรื่องถ้าดิฉันไม่เห็นเรื่องข้อมูลเรื่องของประเด็นงบประมาณที่มันจะลงมาเรื่องศึกษาตรงนี้ ท่านท่านทราบจากที่ไหนคะขอโทษที
คือมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่ท่านบอกว่าท่านก็ติดตามเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน จะเรียกว่าท่านอยู่ใกล้ชิดอยู่ข้างบนอยู่ทีนี้ว่าไม่อยากเอ่ยนามนะครับท่านบอกว่า
อ่า อ่า อ่าอ่าโอเคค่ะ
ท่านบอกว่า มีงบมาให้ศึกษาผลผลกระทบว่าจะแก้ไขยังไงให้มันเป็นการแก้ไขอย่างยั่งยืนนะครับตรงนี้
อ่า
นะครับท่านก็บอกว่าน่าจะแก้ไขได้โดยแต่ต้องมีการวิเคราะห์ แล้วก็มีการหาข้อข้อมูลที่แท้จริงว่ามันเกิดผลกระทบยังไงและเหตุมันเกิดอะไรก็เลยจัดงบประมาณมาก้อนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับตรงนี้
ค่ะ ประกาศเป็นทางน้ำของเจ้าท่าด้วย แล้วที่หน่วยที่เกี่ยวข้องตรงๆก็คือกรมชลกับเจ้าท่านะคะ ส่วนไอ้เรื่องที่ทิ้งดินหรือที่อะไรเนี่ยอาจจะต้องขอความอนุเคราะห์ทางอบจ หาที่ทิ้งดินให้นะคะ ในกรณีที่มีการขุดลอกเพื่อแก้ไขปัญหาระยะสั้นนะคะ ที่จะนั่นอาจจะต้องขอความร่วมมือทางท้องถิ่นทางอบตด้วยนะคะ ว่าว่าทำยังไงถึงจะไม่เอาดินไปแปะข้างๆแล้วทำให้เกิดดินสไลด์ลงมาอีกนะคะ
ซึ่งผมก็ยังอยากจะ อ่าเราขุดลอกคลองดูขุดลอกที่ที่แม่น้ำเก่าที่มันตื้นเขินอยู่เนี่ยนะ แล้วเราลอง ไอ้หลีบานเนี่ย ปิดไปเลย ไม่มีการหลี หมายความว่า
แม่น้ำเส้นเก่าลองลอง
ปล่อยให้น้ำมัน
ให้รอเส้นเก่า
ลอกไป ดูแล้วดูที่มันจะ ถ้ามันคือถ้ามันปิดไปเลยเนี่ย น้ำก็ไปทางทางใบพัดไอ้ไอ้ไอ้ที่ทำอยู่มันเหมือนกับหัวใจระบายพัดอ่ะใช่ไหมเส้นปุ๊บเนี่ย ปิดมันปึ้งไปเลย แล้วไม่ต้องไปหลีมันหรอกเพราะมันไม่ได้ประโยชน์ ที่ว่าหลีขึ้นหลีลงอะไรเนี่ยไม่ประโยชน์ให้มันเกิดเป็นธรรมชาติของมันแต่เดิมมาเนี่ยร้อยปีพันปีมันมาของมันอย่างเงี้ย ถ้ามันโฟลว์ โฟลว์ได้แบบเดิมเนี่ย มันก็คืนวิถีชีวิตเดิมให้ให้เราได้ที่เรามานั่งแก้กันอยู่แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เออไปทำน้ำประปาให้ปลาจีน
เออซึ่ง
ของเราเดือดร้อน
เออปลาจีนได้น้ำประปามาอีกเดือนหนึ่ง
แต่แต่แต่บ้านเราเดือดร้อน
แค่นั้นเอง
บ้านกูพังหมด
แค่นั้นเองไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกเพราะว่าอย่าลืมว่าวิถีชีวิตของคนเรา
เออ
มันเกิดประโยชน์ทั้งจืดทั้งเค็มแหละเราเป็นคนสองน้ำเนี่ยใช่ไหมตอนเค็มมันก็เกิดประโยชน์
ไอ้ East Water มันน้ำมันกลับมาดูด
กับ ทั้งพันธุ์พืชแล้วก็กับ
การ
การเกษตรกรรมต่างๆหรือหรือการประมงเลี้ยงสัตว์น้ำอะไรก็ก็ก็ใช้
East Water
มหาศาล
น้ำเค็มอยู่ด้วยใช่ไหมเขาก็ต้องใช้แบบนี้
นะ
ถ้ามันเป็นธรรมชาติของมันดีที่สุดตามความรู้สึกผมให้มันเป็นธรรมชาติดีไม่ไม่ต้องไปคิดเรื่อง เรื่อง ไอ้ไอ้จะจะหลีบานเล็กเล็กคือมันเกิดประโยชน์นิดเดียว ให้กับปลาจีนทำให้ว่าปลาเร็วขึ้นเดือนเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ไม่
เดือนเดียว เอาจากเขื่อนตั้งเยอะแยะ
แล้ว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 อย่างที่นายกจารีว่า ไอ้แม่น้ำเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลปีไหนมันน้ำมากน้ำน้อยอย่างที่บอกใช่ไหมมีอยู่ปีหนึ่งนะ
จืดทั้ง
มันปล่อยน้ำปล่อยน้ำจากเหนือเขื่อนมา ทำให้แม่น้ำ ที่ผ่านเมืองเราเนี่ย
เออ
ไม่เค็มเลยมีอยู่ปี
จืดทั้งปี
ใช่ครับ
เจ็ดทั้งปี
จำได้ไหม
ใช่ครับ
มี
มีอยู่ปีนึงมันทำได้นะ
เออ
หมายความมันปล่อยมาเลยมันมันมันไม่ต้องไปหลีเลยอะไรผมไม่รู้อะแต่ว่า
เจอเต็มปี
ปีนั้นมันเป็นปีที่ไม่มีน้ำเค็ม
อืมลองลองหาน้ำเค็ม
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่ง
มันผิด
ผมยังตกใจอยู่มันทำได้เว้ย
ผิดธรรมชาติ
สมัยก่อนเนี่ย เมืองเราเนี่ยมันมันเค็มครึ่งปีจืดครึ่งปีไหม
ใช่
มีอยู่ปีนึงไปเอาน้ำจืดเหนือเขื่อน
มาปล่อยไร่
ปล่อยไล่น้ำน้ำเค็มออกไปเลย
ปล่อยไร่น้ำเค็มค่ะ
ออกไปเลย
มันผิดธรรมชาติ
เออมันผิดธรรมชาติแต่นี้มันมันไอเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะจืดทั้งปีไม่ใช่เรื่องดีนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ปาตีตายนะแม่ง
คือแม่น้ำบางปะกงเรามันไหลขึ้นไหลลงใช่ไหม
ความหลากหลายทางชีวภาพมันจะหมดไปค่ะ
มันเออมันหายไปอย่างที่ผมบอกว่านี่อันนี้เรื่องใหญ่สุดนะมากกว่าอะไรทั้งสิ้นนะ ก็ก็ฝากท่านท่านรองผู้ว่านะครับ
ได้ได้ได้ค่ะเดี๋ยว
แต่เราจะมีผลกระทบขนาดไหนเท่านั้นเองในเรื่องของความขุ่นของน้ำที่จะไหลออกไป นะครับ แต่ถ้ามีการขุดลอกออกไปบ้างผลกระทบก็จะน้อยลง น้อยลงแล้วก็ น้ำจะค่อยๆลำน้ำก็ค่อยๆจะคืนสู่สภาพเดิมมาเรื่อยๆ โดยโดยธรรมชาติจะพาของเขาไปเรื่อยๆแต่ถ้าสมมุติว่า ถ้ามีการล็อกประตูเลยแล้วปิดบานเลยแล้วให้น้ำโฟไปทางนั้นทีเดียวเนี่ย สภาวะสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในลำน้ำบางปะกงจะรับในเรื่องของตะกอนน้ำค่อนข้างจะยากอยู่พอสมควรก็จะมีการพังทลายแต่ถ้าเรามีวิธีที่พยายามที่ให้ค่อยๆพังทลายไปเรื่อยๆตามตามวิถีดั้งเดิมของเขาเขาก็ผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมก็จะน้อยลงนะครับตรงนี้อย่างที่ที่ท่านนายกอบจพูดตอนที่ปิดน้ำใหม่ๆมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องของมวลปลาวาฬที่ลำน้ำเราเปลี่ยนเป็นสีแดงทั้งลำน้ำแล้วก็เกิดมีการตายของ ปลากับกุ้งที่อยู่ในแหล่งน้ำบางปะกงตายปีนั้นตายเยอะมากนะครับเกิดจากการบูมของแพลงก์ตอน นะครับตรงนั้นตอนนั้นที่เรามีการปิดประตูแล้วก็มีเขื่อนครั้งแรกอันนั้นเกิดเป็นเหตุการณ์ที่คนบางกงไม่เคยเจอแต่ก็ได้ก็ได้เจอจากผลกระทบของเขื่อนตัวนี้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเห็นด้วยกันแนวทางทางนายกอบจที่ว่าถ้าเราทำให้โฟน้ำไปได้ เป็นสิ่งที่เราแก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนแล้วก็วิถีชีวิตจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ